สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม 66 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ มาดู Geographic ของ Macro Outlook ปัญหามันเกิดที่สงครามอิสราเอลกับฮามาสเข้าสู่อาทิตย์ที่ 4 แล้ว และจะบุกภาคพื้นดินในเร็วๆนี้ อะไรมันจะเกิดขึ้น จะดึงให้เข้าสู่สงครามในตะวันออกกลางหรือไม่ ที่ทุกคนคงไม่ยอมให้ปาเลสไตน์ถูกทำลายลงไปโดยเฉพาะ ของซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน จอร์แดน ซีเรีย อียิปต์ทุกคนไม่เห็นด้วยในการที่จะทำลายล้าง นี่คือภาพรวมนะครับ แม้แต่ UN ก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นเสือกระดาษ เพราะเป็นความขัดแย้งของอเมริกาที่เป็นพี่ใหญ่ที่ควบคุมอิสราเอลอย่างเดียว นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดูตรงนี้ของ Geographic ทุกคนถึงไม่มีความเชื่อมั่น ถึง less cash ถือเงินสด และถือในสกุลทองคำในภาวะของวิกฤตของสิ้นปี 2 เดือนสุดท้ายแล้วก็น้ำมันก็จงทะยานขึ้นสู่หน้าหนาว และสงครามที่ยังก่อตัวทาง Geographic อยู่ก็คือยูเครนกับรัสเซียก็เช่นเดียวกันจะขยายเป็นนิวเคลียร์หรือไม่นั้นนี่ปีสิ่งที่ตะวันตกและอเมริกานาโต้จะต้องเผชิญอยู่ โดยภาพรวมนะครับภาวะเศรษฐกิจนั้นอ่อนแออยู่แล้ว เยอรมันเป็นเดือนที่ 5 ที่อ่อนแอลงชัดเจนว่าตั้งแต่สงครามยูเครนมาทำให้ยุโรปนั้น EU ล่มสลายไปเรียบร้อยในความต้องการของไซออนิสต์ของยิวอเมริกันที่จะทำลายล้างแล้วจากนั้นค่อยมาทำลายทั้งรัสเซียและจีนเป็นความต้องการจะเป็นเจ้าของโลกทางเศรษฐกิจนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่เรามาดูกันในอนาคตระยะยาวนะครับแต่โดยภาพรวมอาทิตย์หน้าวันที่ 1 November เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ในท่ามกลางวิกฤตที่เงินเฟ้อมันยัง maintain อยู่และภาวะของเงินขาดแคลนอยู่ทำให้ต้นทุนของดอกเบี้ยสูงอยู่ที่ 8% ของ property ของอเมริกาได้กู้ยืมก็ต้องเป็น 10% และในเรื่องของบัตรเครดิตก็ล้มละลายนี่คือชัดเจนครับธุรกิจของชาวอเมริกันที่มีปัญหาอยู่ก่อตัวท่ามกลางวิกฤต GDP จะจ้ำขึ้นก็ดีหรือไม่ได้จ้างแรงงานขึ้นสูงขึ้นก็ดีท่ามกลางวิกฤต inflation แต่ก็คือนโยบายที่ว่าออกพันธบัตรไม่ได้จีนนั้นก็ขายเร่งพันธบัตรและขายสกุลดอลลาร์ถือสกุลเงินหยวนให้รัฐบาลท้องถิ่นและมาตรการกระตุ้นของจีนที่เพิ่งประกาศไปเมื่อต้น อาทิตย์นี้ก็คือ ออกบอนด์1ล้านล้านหยวนที่กระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศให้กับท้องถิ่นฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับนี่คือภาพรวมออกบอนด์มาเท่าไหร่ก็คงมีการซื้อขึ้นเข้าพอร์ตอยู่ในของสกุลท้องถิ่นจีนเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายเชิงรุกของนโยบายของสีจิ้นผิงสมัย 3ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าที่เขาเปิดประเทศให้ทุกอย่างเข้าไปให้ภาคการเงินเปิดให้กับชาวตะวันตกเข้าไปลงทุนได้ไม่ต้องเปิด ถูกกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้น เป็น win-win ทุกฝ่ายกัน ไม่เหมือนอเมริกาใช้ sanction zero sum game อย่างเดียว ฉันไม่ต้องแปลกใจในเรื่องของ electronic chip semiconductor ที่จะบดขยี้จีนนั้นให้เติบโตได้นั้น แต่ก็จีนก็อยู่ที่partner แหละครับหัวเว่ยฉะนั้น sector นี้ที่จะเติบโตแกร่งมากในอนาคตในรอบ 10 ปี ที่ขยายวงมาและลงทุนใน อาเซียน Southeast Asia ที่จะเป็น supply chain ให้ไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเล แล้วก็เวียดนาม นี่คือภาพรวมของเชิงเศรษฐกิจ geographic ทั้งหมด ฉะนั้นสกุลท้องถิ่นแถบนี้จะมีความสำคัญมาก เงินดอลลาร์แข็งยังไง สกุลท้องถิ่นแถบนี้ก็แข็งขึ้น ไม่มีประโยชน์ ยกเว้นที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเองคือทะลุ150 เยน ก็ถูกถล่มขายหุ้นออกมา เพราะเขาจำขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีที่วอร์เรน บัฟเฟตลงทุนตั้งแต่มกราแล้ว ขึ้นมา 55%ก็เป็นจังหวะ profit taking ก่อนที่จะว่ากัน นี่คือภาพรวมนะครับ กลับมาดู asset allocation ของภูมิศาสตร์แถบนี้ก็ลงทุนให้ดีครับสำหรับปีหน้าแล้วเฟดยังไงก็ต้อง cut rate อย่างต่ำๆใน Q4 ปีหน้า 2024 และต่อเนื่องไป 2025 ด้วยเศรษฐกิจนั้นจะเกิด recession หรือไม่ทางทั่วยุโรปก็เช่นเดียวกัน ECB เขาไม่ขึ้นละประกาศออกมาละ เหลือแต่เฟดอาทิตย์หน้าจะเป็นตัวแปรรู้วันพุธ ฉะนั้นเรามาดูกันลงทุนให้ดี ทุกคนแน่นอน banking ยังไงต้องปล่อยสินเชื่อของโลกทั้งหมด แต่โดยประกาศ earning ออกมาอ่อนแอลงเติบโต ช้าลงชัดเจนก็ต้องหวังพึ่งปีหน้าเท่านั้นเองว่าการท่องเที่ยวเอ่ยจะเป็นวงจรใหญ่ที่จะเติบโตเศรษฐกิจได้ และก่อนที่จะส่งออก และผลิตเร่งผลิต EV car ญี่ปุ่นทุ่มงบประมาณเต็มที่ของโตโยต้าผลิต EV Hilux ออกมาในปี 69 ก็คืออีก 6 ปีข้างหน้า ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นพัฒนาทั้ง EV ทั้งนั้นที่จะแข่งกับจีนที่เป็นเจ้าใหญ่สุดของโลกอยู่ในขณะนี้ EV ฉะนั้นมาดูตรงนี้ให้ดีครับ supply chain ที่จะต้องใช้ประกอบ EV และ component คอมพิวเตอร์ทั้งหมดจะเติบโตแกร่งขึ้นในปีหน้าเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น IBM Hewlett Packard ก็เคลื่อนย้ายการลงทุนมาแถบอาเซียนทั้งนั้น นี่คือภาพรวมของ Geographic Macro Outlook ท่ามกลางความเสี่ยงของสงครามที่จะขยาย ถึงได้มีการ short selling หุ้นลงมาเต็มที่ของไทยเราตกต่ำตลาดหุ้นไทยนะครับ ลงมา 270 กว่าจุด และตั้งแต่เทียบกับปีแล้ว 1658 ปัจจุบันเหลือ 1378 เท่านั้นเอง นี่คือภาพรวมของเชิง ตลาดหุ้นไทยเป็นจังหวะท่ามกลางรัฐบาลก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ว่าจะแจกเงินดิจิตอลนั้น มันติดปัญหาเยอะกลับมาดูตรงนี้ให้ดีครับ เลือกลงทุน จังหวะของ 2 เดือนสุดท้าย ยังไง banking ประกาศ earning แล้ว เลือกกันไม่ว่าเราจะเป็น K-Bank BBL SCB กรุงไทยแบงก์ TTB นี่คือภาพรวมของ banking ยังไงก็ต้องปล่อยสินเชื่อ รัฐบาลจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ขณะที่กลุ่ม Healthcare ที่เราจะเป็น hub ใน region นี้ทั้งหมด ทุกคนเข้ามาทั้งตะวันออกกลางทั้งทุกคนเข้ามาหมดใน รักษาพยาบาลก็คือ BH กับ BDMS ก็ได้ประโยชน์ใน sector นี้ กลับมาดูเรื่องของอุตสาหกรรม EV นะครับ ที่จีนลงมาในโซน EEC มาก แล้วก็ใน Supply Chain Computer ก็ยังได้ประโยชน์อยู่ดีนะครับ เป็นจังหวะคอนโซลทั้ง Delta HANA KCE เป็นจังหวะซื้อแล้วครับ จะ short ยังไงก็เป็น opportunity สุดท้าย SET Index จะลงไปถึงไหนก็อยู่ที่สงครามก่อตัวเอาซอส outsider เท่านั้นเอง ลองดูแล้วนะครับ เป็นจังหวะแล้วครับ มันดูจุด bottom ไม่ออกทั้งนั้น 1,280 1,300 จุด 1,320 จุด 1,340 จุด เป็นจังหวะขาสุดท้ายทั้งนั้น เป็นเลือกเก็บ call port ให้ดี medium to long term เป็นจังหวะซื้อ ถ้า short term แล้วก็ต้องถอยถือเงินสดเอาไว้รอจังหวะ opportunity ว่าอาทิตย์หน้าเฟดจะขึ้นไหม สงครามจะขยายอย่างไรในอาทิตย์ที่ 4 ของฮามาสกับอิสราเอล นี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นทั้งหมด ที่ไทย ตกต่ำลงโดยเป็นการขายถือ cash ออกมา ไม่มีอย่างอื่นแล้วครับ มาจากสงครามกันเมืองของอิสราเอลกับฮามาสแล้วก็ยูเครนกับรัสเซียนั้น drop ไปแล้ว นี่คือภาพรวมทั้งหมดของภูมิศาสตร์ Geographic Global Risk ทั้ง Agriculture ทั้ง Energy ก็เป็นจังหวะทั้งนั้นเลือกกันลงทุนให้ดีครับ น่าจะสิ้นไตรมาสที่ 4 ก็เหลืออีก 2 เดือนคือ November กับ December กลางเดือนเท่านั้นเอง เลือกลงทุนนะครับ สวัสดีครับ